สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาบ้านจอยจ้านัดเจอกันกับน้องใหม่จ้ะชื่อใหม่นะคะไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่น้องใหม่หมายถึงว่า
ใหม่บ่เก่า
เออ ไม่อยู่ตลอดนะจ๊ะน้องใหม่หูจักกันนานแล้วค่ะ แต่ว่าบ่บ่ได้เห็นกันจักเทื่อเนาะแต่ว่าใช่เห็นใหม่เทื่อนึงอยู่อยู่ห่างมอริสันเนาะใหม่เนาะอืมอันมื้อนี้มี
จ้ะ จ้ะ สองเทื่ออยู่มอริสัน
เออมอริสันมื้อนี้มีโอกาสมานัดกินข้าวกินน้ำเล่นคุยกันนะจ๊ะบ้านจอยบ้านใหม่เอาอันนั้นมาฝากพร้อมนี่พี่น้องสิให้เบิ่งเนาะใหม่ อันอิหยังก็ผักอีตู
ผักอีตู่
พี่น้องเอ้ยมึงไส้สะออนหลายไอ้ใหม่ปลูกเพิ่นเป็นคนมือมือเย็นปลูกหยังก็ขึ้นหมดแต่ว่าเรามีโทโน่นำแม่นบ่ไหมเดี๋ยวสักมื้อสิไปเยี่ยมบ้านไอ้ใหม่อยู่
หอมหอม จ้ะ ผักอีตู่กับ
กับอันอิหยังก็
หอมจ้ะ
หอมใส่สิไปคั่นส้ม
ต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอมเธอปลูกเองเลยมันบ่นี่ป๊า
เพิ่น
ดมาคักมาแหน่แท้ใหม่
นี่ต้นหอม
ป๊าดสูงคักเนาะมึงยาวยาวกว่าจะคนปลูกอีก <laughs> ยาวกว่าคนปลูกอีก นี่แหละพี่น้องของฝากอันที่มีค่าเนาะค่ะของฝากที่แบบว่าสุดยอดเลยเด้นี่ถ้าซื้อนี่ก็แพงพร้อมในต้นต้นต้นผักอีตูนี่จ้ะหรือภาษาไทยคือใบแมงลักกันไหมต้นแมงลักกันไหมพี่ถ้าไปซื้อแพงใส่ปลูกบ่ได้ก็ก็ตาย
แมงลัก
ปลูกบ่ค่อยบ่ค่อยขึ้นปานใด
อ่ะ
นี่แหละเอาเสียไปไว้ถ้าเด็ดน้องมานี่มาอย่างบัดมาสวัสดีค่ะเนี่ยสิลูกสวัสดีค่ะ
หาเจอละ โทรศัพท์ โทรศัพท์
โทรศัพท์ตายบ่เออสวัสดีค่ะก่อน
โทรศัพท์ตายแล้ว
เออเดี๋ยวแม่จะไปชาร์จให้เดี๋ยวแม่ไปชาร์จให้ นั่นล่ะพี่น้องไม่เด้อจ้ะไม่บานี้ใส่ก็เลยว่าไม่ทายกับเอื้อยเนี่ยที่ฝากช่องใหม่ไปให้เพราะเพิ่นเพิ่นหัดหัดเล่นหัดเฮ็ดนั่นนะคะ
จ้า เฮ็ดบ่ทันถึงเดือนจ้า
เออบ่ทันถึงเดือนนะใหม่เนาะ
จ้า ได้สองอาทิตย์นี่แหละ
อืมชื่อชื่อช่องว่าแม่บ้านสวนผักเด้อเนาะแม่บ้านสวนผัก
แม่บ้านสวนผักค่ะ
บอกเพิ่นเปลี่ยนชื่ออยู่เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนบ่ทันได้เป็น <laughs> ใส่ก็เปลี่ยนบ่เป็นเออ
เฮ็ดบ่ทันได้เป็น
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เป็นแม่บ้านสวนผักเนาะค่ะอยู่อังกฤษนำกันใหม่มาอยู่จักปีแล้ว
สิบเอ็ดปีแล้วจ้ะ
แสดงว่าใกล้เคียงกับพี่ที่พี่มาสองพันสิบสอง
คือกัน
เออ แสดงว่าพร้อมกัน
กุมกุมภา
เออพี่มา September กันยา
อืมแม่มากุมภา
เออนั่นล่ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะอ่าฝากไอ้ช่องใหม่จะเป็นแบบว่า เออเดี๋ยว <laughs> แบบชีวิตธรรมชาตินะคะใส่มักเบิ่งไอ้ใหม่เอ่อตั้งแต่กี้ที่ที่ที่ใหม่บ่ทันได้เฮ็ดไอ้ช่องพี่ก็เบิ่งเฟซเธอ
จ้ะ
ส่องเฟซเพิ่นสิมี
อยู่แต่บ้านแต่ฟาร์มแต่สวนจ้ะ
เพิ่นมีฟาร์มเพิ่นเลี้ยงไก่ปลูกผักนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้อง
มาอยู่เมืองนอกแต่อยู่บ้านนอก
<laughs> ดีแล้วชีวิตดีแล้ว ดีแล้วแบบนั้นพี่มักแฮงเนาะไอ้พี่ว่าพี่เว้ากันกับไอ้จอยว่าคล้ายๆยายตะนะคะเพิ่นมีแนวเฮ็ดหลายไปเก็บเห็ดแล้วก็อิหยังก็อืมเลี้ยงไก่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นแหมจ้ะเนาะ
<laughs> อยู่กับแกะกับงัว
เออกับแกะแกะเธอก็เลี้ยงแม่นบ่
เซาเลี้ยงแล้ว
เซาแล้วแม่นบ่อืมๆ
จ้ะ คุณสาผ่าตัดหลัง
เออ <laughs> ตะกี้พี่เห็นน่ะนะแล้วพี่น้องนั่นล่ะ ฝากอ่าฝากช่องน้องใหม่ไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวทรายก็สิแชร์ใหม่ในวิดีโอในในช่องทรายนำหั้นนะค่ะอยู่อยู่ไอ้แฟนเพจอยู่แฟนเพจจ้ะ YouTube ใหม่บ่ได้เฮ็ดเนาะใหม่เนาะอืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นถนัดแบบเพิ่นชอบเล่น
บ่จ้ะ
Facebook อยู่แล้วนะค่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดแฟนเพจนะทรายว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปว่าซั่นเนาะมีหมู่เล่นมีหมู่คุยนำหั้นนะพี่น้องเอาล่ะค่ะ คลิปนี้ก็คือ จากทรายกับน้องใหม่นะคะ น้องใหม่แล้วก็น้องใหม่ของวงการพร้อม <laughs>
ใหม่อีหลี
ใหม่อีหลีจ้ะแล้วพี่น้องคะโอเคฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ว่าแล้วเราก็เลยไปเยี่ยมบ้านน้องใหม่กันเลยจ้ะพี่น้องคะเพราะว่าหยัง บ่มีโอกาสจักเทื่อใหม่ชวนเพิ่นไปชวนไปบ้านน่ะนะจ้ะพวกทรายก็บ่รู้จักทางเพิ่นบอกทางก็บ่รู้คือเก่าก็เลยว่ามีโอกาสเจอน้องใหม่แล้วก็คือไปกลับไปส่งน้องใหม่โดยที่ทรายขับรถไปส่งจะได้รู้ทางว่าไปบ้านเพิ่นแนวใดเนาะพี่น้องคะนี่ล่ะมาถึงแล้วจ้ะตามที่เห็นเนาะทรายมักหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีวิวรอบด้านอ่าของบ้านเพิ่นบัดนี้พื้นที่นี่หลายแรงพื้นที่เนาะใหม่เพิ่นก็ปลูกผักจ้ะเพิ่นพาเข้าไปเบิ่งเนาะผักแบบไทยๆเราแหน่ผักของฝรั่งแหน่ล่ะจ้ะเพิ่นมีโทโนโทโนก็คือแบบเป็นแบบว่า อ่าบ้านที่ให้มันร้อนน่ะนะจ้ะจะปลูกง่ายมันจะขึ้นง่ายถ้าเป็นผักไทยเราก็พากันย่างอ้อมบ้านเพิ่นเบิ่งจ้ะทรายสะออนต้นทานตะวันใหญ่หลายเพราะทรายเป็นคนมักต้นดอกทานตะวันนะจ้ะ นี่ล่ะย่างเลาะเบิ่งสวนเพิ่นพี่น้องคะต้นสูงกว่าทรายอีกต้นทานตะวันเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งอั่น ฟักทองพี่น้อง บักอือบักอือพันธุ์นี้แซ่บจ้ะถ้าเป็นพันธุ์ที่อยู่อังกฤษเนาะจ้ะเอ่อใช้แทน ไอ้บักอือบ้านเราบวดมันจะเหนียวๆแบบว่าแซ่บน่ะนะจ้ะพันธุ์นี้ล่ะเนาะแล้วย่างเบิ่งบ้านเพิ่นจะมีหลายน้องใหม่เพิ่นปลูกเนาะสวนข้างนอกโทโนนี่ก็จะก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ก็มีข้าวโพดมีนั่นมีนี่หลายอย่างเนาะพี่น้องคะแต่ว่าน้องเมลี่สะออนหยังพี่น้องสะออนไก่จ้ะไก่ ไก่กับปลาค่ะปลาที่เพิ่นเลี้ยงอะนะจ้ะที่นอกปลาที่อยู่นอกบ้านเลี้ยงนอกบ้านแล้วก็ไก่เนาะน้องเมลี่สะออนหลายแบบว่า <laughs> ชวนชวนแม่เลี้ยงไก่แต่ว่าให้เลี้ยงอยู่หลังบ้านพะนะก็คือลักษณะแบบบ้านทรายนี่เลี้ยงไก่บ่ได้เด้อค่ะถ้าเป็นแบบว่ามีบ้านหลายๆหลังติดกันถ้าเราไปเลี้ยงไก่หลังบ้านมันมีโอกาส จะแบบว่ามีหนูมีหยังจั่งซี้นะจ้ะแล้วคนใกล้ๆบ้านเราหรือคนหลังบ้านเราบ้านติดกันเขาเขาจะรายงาน กับรัฐบาลได้อิหยังซี้นะ complain น่ะนะเขาเอิ้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พื้นที่กว้างๆบ้านเราบ่มีบ้านผู้ใดติดกันเลยลักษณะบ้านฟาร์มแบบนี้เลี้ยงได้นะจ้ะพี่น้องคะนั่นล่ะน้องเมลี่สะออนหลายพี่น้องเอ้ยทรายก็เลี้ยงได้อยู่ถ้าไปฟาร์มแต่ว่ามันบ่คุ้มค่าที่ทรายจะขับรถไปดูไก่เนาะค่ะฟาร์มที่พ่อใหม่ทำงานเนี่ยก็ประมาณยี่สิบห้านาทีจั่งฮอดเนาะถ้าไปขับไปซุมื้อซุมื้อไปดูไก่ไปให้อาหารไก่มันก็บ่คุ้มแต่ว่าถ้าทรายเลี้ยงแล้วก็จะไปยากพ่อใหม่มันก็คือพ่อใหม่เขาก็ยากงานอยู่แล้วก็ดูไก่ให้ทรายบ่ได้นะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าถ้าเธอเลี้ยงเธอก็ต้องไปดูน่ะนะ <laughs> พี่น้องคะนั่นล่ะ น้องเมลี่มักหลาย บรรยากาศนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่ น้องใหม่เพิ่นก็เลี้ยงไก่ไข่จ้ะแล้วก็ขาย ลักษณะของเพิ่นนี่คือขาย คือเอาคนมาซื้ออยู่บ้านเลยเพราะคนประจำของเพิ่นน่ะนะจ้ะเนาะคือเราได้กินไก่โอ้ได้กินไข่ที่แบบว่า ไข่ที่แบบ ออร์แกนิกไข่ free range น่ะนะจ้ะพี่น้องบ่ได้เลี้ยงแบบเป็นฟาร์มใหญ่ๆที่ให้หัวอาหารหลายๆหยังซี้เนาะจ้ะเนาะเป็นธรรมชาติ เป็นไก่แบบทรายมักนะพี่น้องถ้าทรายเลี้ยงทรายจะเลี้ยงแบบออร์แกนิกแล้วล่ะย่างอ้อมบ้านเพิ่นพี่น้องบ้านเพิ่นแบบรอบไปนี่ที่หลายแรงเบิ่งวิวตื่นขึ้นมาก็เจอวิวเนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะความสุขแบบนี้คือทรายชอบทรายมักคือกัน ลักษณะแบบนี้คือมักแต่ว่าตอนนี้อยู่บ่ได้เพราะว่าลูกสาวจะต้องอยู่ใกล้ๆที่มีโรงเรียนมีหยังนะจ๊ะเนาะนั่นล่ะมันแตกต่างเราต้องเอาตามสภาพเราให้ได้ตอนนี้น้องใหม่เพิ่นก็ดีนะคะเพิ่นได้อยู่แบบนี้ทรายพอใจแล้วก็ยินดีที่แบบว่าอยากดีใจนะแหมค่ะที่ได้ไปเห็นแบบนี้เนาะใหม่เพิ่นก็เว้าเล่นนะว่ามาอยู่เมืองนอกแต่ว่าอยู่บ้านนอกนะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีคือสิ่งที่หมายถึงสิ่งที่ฝันแบบที่ทรายอยากได้แต่ว่ามันแบบว่าคนเราเนาะต้องอยู่ในสถานการณ์จริงๆเนาะสำหรับตอนนี้ของทรายกับลูกก็ต้องอยู่เมืองที่มันมีโรงเรียนให้ลูกเรียนหนังสืออิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาโตใหญ่มาเราอาจจะมีโอกาสได้อยู่แบบนี้ก็ก็ดีนะนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะน้องเมลี่สะออนหลายนั่งเฝ้า <laughs> นี่ล่ะปลาปลาที่เลี้ยงข้างนอกนะจ๊ะเนาะแฟนใหม่เพิ่นมาเอิ้นเขาก็จั่งขึ้นมาให้พวกทรายเบิ่งเด้เพราะเขาจำเสียงของแฟนสามีน้องใหม่ได้นะยามเพิ่นเอิ้น fishy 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 ปลาก็จะขึ้นมาน่ะนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะแล้วพี่น้องเด้อนั่นล่ะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายหน่อยนะคะไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบาย